Test ครับ test ครับฮัลโหลครับนะครับ ขอประกาศนะครับ ขอประกาศศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับ เกี่ยวกับคดีในความสนใจของประชาชนในวันนี้นะครับ เวลา 14.25 น.นะครับ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะครับ นำตัวผู้ต้องหาตามข่าวมาฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับ เจ้าพนักงานตำรวจศาลนำตัวผู้ต้องหาไปควบคุมที่ห้องผู้ต้องหาใหม่ ซึ่งแยกจากห้องขังปกตินะครับ ตามนโยบายประธานศาลฎีกาในเรื่องยกระดับ
ขณะนี้ เราอยู่ที
ครองสิทธิและเส่รีภาพของประชาชน
หน้าศาลธัญบุรี
ขณะนี้
แล้วก็เมื่อสักครู่
คดีอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับคำ
ทาง
ร้องขอฝากขัง ต่อมาประมาณเวลา 14.45 นาฬิกานะครับศาลมีคำสั่งเบิกตัวผู้ต้องหา
เจ้าหน้าที่ศาล
ไปห้องพิจารณาคดีที่ 6 นะครับเพื่อพิจารณาคำร้องขอฝากขัง
ได้นำ ใบหมายเหตุการณ์
และทำการไต่สวนนะครับ
มาแจ้ง แล้วก็ตอนนี้มีการยืนประกาศด้วย
นอกจากนี้ผู้ต้องหาขอให้ผู้ที่ตนไว้วางใจเข้าร่วมฟัง
ไม ค์วิทยุขนาดเล็กอยู่หน้าประตูศาล
การพิจารณามีรายชื่อดังนี้นะครับ 1. นายณัฐนนท์
ประกาศของศาลคือใบแจ้งว่าเหตุการณ์
ชยพันธ์ 2. นายสุทธิพงษ์พงษ์ชัยโย 3.
ประกาศศาล
นางสาวอภิสราสุนทรานนท์
จังหวัดธัญบุรีเกี่ยวกับคดีในความสนใจของประชาชนในวันนี้
4. นายพงศิษฐ์นามวงรัตน์ทนายความ 5.
เวลา 14:25 น.
นางสาวสุวรรณาตามเหล็ก
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนำผู้ต้องหาตามข่าวมาฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
6. นายณัฐพันธ์ ศาลจึงอนุญาตให้ทนายความผู้ต้องหาทั้งสองและบุคคลที่ผู้ต้องหาทั้งสอง
เจ้าพนักงานตำรวจศาลจะนำตัวผู้ต้องหาไปควบคุมที่
ไว้วางใจตามรายชื่อเข้าร่วมฟังการพิจารณาคดี
ห้องผู้ต้องหาใหม่
แต่ไม่มีรายชื่อ
ซึ่งแยกจากห้องขังปกติ
นายพริศหรือเพนกวินทิวารักษ์
ตาม นโยบายประธานศาลฎีกา
จึงเป็นเหตุทำให้นายพริศหรือเพนกวินทิวารักษ์ไม่ได้เข้าร่วมฟังการพิจารณา
ในเรื่องยกระดับการคุ้มครองสิทธิ และเสรีภาพของประชาชน ขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีคำร้องขอฝากขัง
หากคดีมีความคืบหน้าประการใด ทางศาลจะแจ้งให้ทราบโดยเร็วต่อไปขอบคุณครับ
เมื่อมีความคืบหน้าประการใดจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบในโอกาสถัดไปค่ะเวลา 14:45 น.ศาลมีคำสั่งเบิกตัวผู้ต้องหาไปห้องพิจารณาคดีที่ 6 เพื่อพิจารณาคำร้องขอฝากขังและทำการไต่สวนขณะนี้ผู้ต้องหาขอให้ผู้ที่ตนไว้วางใจเข้าร่วมฟังการพิจารณามีรายชื่อดังนี้ 1. นายณัชนนท์ 2. นายสุทธิพงศ์ 3. นางสาวอภิสรา 4. นายพงศิษฐ์ 5. นางสาวสุวรรณา 6. นายณัฐพันธ์ ศาลอนุญาตให้ทนายความผู้ต้องหาทั้งสองและบุคคลที่ผู้ต้องหาทั้งสองไว้วางใจตามรายชื่อเข้าฟังการพิจารณาคดีแต่ไม่มีรายชื่อนายผลิตหรือ เพนกวินผลิตชีวรัตน์ เข้าร่วมฟังการพิจารณาในครั้งนี้ นี่คือกระดาษหมายจากเจ้าหน้าที่ศาลที่นำมาแจกสื่อมวลชนทุกคนโดยที่เมื่อสักครู่ตัวเจ้าหน้าที่ได้นำลำโพงตัวเล็กมายืนประกาศหน้าประตูศาล ขณะนี้คือมวลชนก็ยังรออยู่แล้วก็ทุกคนไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปข้างในบริเวณศาลแม้กระทั่งการจะเข้าไปจอดรถก็จะต้องมีการขอตรวจแล้วก็มีการซักถามว่าเนื่องจากมาคดีอะไรถ้าเป็นคดีที่เกี่ยวกับ ทนายอานนท์และไมค์ก็จะได้เข้าไปเฉพาะ บุคคลที่เกี่ยวข้องเช่นตัวทนายเท่านั้น แล้วก็ผู้สื่อข่าวจะได้รับอนุญาตเข้าไปโดยการมี แจ้งชื่อบัตรแล้วก็ไม่ได้เข้าทุกคน เป็นบางคนเท่านั้น ตอนนี้มวลชนถ้าจะเห็นกันอยู่ก็จะอาศัยร่มเงา แล้วก็ ส่วนด้านนี้ก็จะเห็นเป็นต้นไม้ที่ทุกคนก็อาศัยนั่งหลบร่มหลบแดดกัน ตัวศาลธัญบุรีจะอยู่ที่ ริมถนน รังสิตนครนายกบริเวณเรียกว่าคลองหก โดยปกติที่ถ้าเราเห็นถนนด้านตรงนี้โดยปกติแล้วฝั่งด้านนู้นจะ อนุญาตให้จอดรถได้เพราะว่าบริเวณของศาลนี้มีพื้นที่ติดกับโรงพยาบาล คลองหก แต่ตอนนี้คือก็จะมีการตรวจเข้มสำหรับบุคคลที่จะเข้าไปในศาล ก็จบรายงาน 16 นาฬิกาขอปิดการไลฟ์